อริยบุคคล 2 พระเสขะ พระผู้ต้องศึกษา พระอเสขะ พระผู้ไม่ต้องศึกษา พระอริยบุคคลได้แก่บุคคลผู้ประเสริฐสุดหรือสูงสุด ซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติให้สมบูรณ์ในศีล สมาธิและปัญญา ที่สรุปรวมเป็นไตรสิกขา แต่การปฏิบัติในศีล สมาธิและปัญญานั้น เนื่องจากบุคคลมีพื้นฐานในด้านต่างๆไม่เสมอกัน ผลที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติจึงแตกต่างกันออกไป ท่านผู้ใดก็ตามที่เริ่มต้นด้วยการทำศีลให้สมบูรณ์ สมาธิพอประมาณ ปัญญาพอประมาณ ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคลแล้ว แต่สุดยอดของพระอริยบุคคลคือ ท่านที่ทำให้สมบูรณ์ในเรื่องทั้งศีล สมาธิและปัญญา ดังนั้นท่านจึงจำแนกพระอริยบุคคลเอาไว้เป็นสองระดับใหญ่ๆด้วยกันคือ 1. พระเสขะ พระผู้ต้องศึกษา ศึกษาในเรื่องอะไร ศึกษาในเรื่องของศีล ของสมาธิ ของปัญญา หรือในอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง เพราะว่ายังมีธรรมะที่ควรประพฤติปฏิบัติ แต่ท่านยังปฏิบัติได้ไม่สมบูรณ์ ยังมีกิเลสที่ท่านจะต้องละ แต่ท่านยังละได้ไม่สมบูรณ์ จำเป็นที่จะต้องศึกษาต่อไป คำว่าศึกษาในความหมายนี้ จึงเน้นในเรื่องของการลงมือ ประพฤติปฏิบัติ เพ่งพินิจพิจารณา ตรวจสอบถึงสภาพจิตใจของตนว่าสามารถกระทำให้สมบูรณ์ในชั้นศีล สมาธิ และปัญญาได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร พระอริยบุคคลประเภทนี้ ท่านจึงแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกัน ด้วยอำนาจการละสังโยชน์ คือกิเลสเป็นเครื่องผูกมัดใจสัตว์ไว้ ไม่เท่ากันคือ 1. พระโสดาบันละสังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ไว้ได้เด็ดขาด มี3ประการคือ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุ ถือตัว ถือตน ถือเรา ถือเขา เป็นเรา เป็นเขา ตลอดถึงพวกเรา พวกเขา และความยึดถือในลักษณะนี้อาจจะลึกลงไปถึงความยึดถือในขันธ์ทั้งห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีในเรา หรือเรามีอยู่ในขันธ์ห้า พระอริยบุคคลระดับโสดาบันก็สามารถละสังโยชน์ระดับนี้ออกไปได้จากใจ ทั้งส่วนหยาบและส่วนละเอียด 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยไม่แน่ใจในสิ่งต่างๆ เช่นไม่แน่ใจระหว่างความดี ความชั่ว ไม่แน่ใจในผลของกรรม ตัวการที่สำคัญก็คือว่าเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในไตรสิกขาคือเรื่องศีล สมาธิ ปัญญา ในเรื่องอดีต หรือภพชาติต่างๆ ในอดีตเรื่องอนาคต คือความจะมี ความจะเป็นอนาคต สงสัยหมดทั้งอดีตและอนาคต ซึ่งมาสรุปรวมที่ความสงสัยในกฎของปฏิจจสมุปบาท คือธรรมที่เป็นปัจจัยอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งทรงใช้คำว่าปัจจยาการ คืออาการที่เป็นไปได้ตามเหตุปัจจัย บางครั้งทรงใช้คำว่าอิทัปปัจจยตา เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ก็มี สิ่งนี้เกิด สิ่งนี้ก็เกิด สิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี สิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็ดับ พระโสดาบันบุคคลนั้นสามารถละในส่วนของความเคลือบแคลงสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และไตรสิกขาได้อย่างสิ้นเชิง มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา พระธรรม พระสงฆ์ และในไตรสิกขา 3. ศีลัพพตปรามาส คือ การถือมั่นด้วยศีล ด้วยวัตร ด้วยข้อปฏิบัติต่างๆ ที่ไม่ยุติด้วยเหตุผล และความดี ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง เวทมนต์คาถา ฤกษ์ผานาที ดวงดาว ดวงเดือน ตลอดถึงอำนาจอิทธิพลจากภายนอก และศีลัพพตปรามาสนี้ ได้กินเนื้อความลึกลงไป ถึงการยึดถือบุคคล ประสบความสำเร็จสุข เพราะการทำดังนี้เช่นนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นศีลัพพตปรามาสประการหนึ่ง เช่น การเชื่อถือของพระปัญจวัคคีย์ เมื่อเฝ้าปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่ ท่านไปปักใจว่าการบำเพ็ญ ทุกรกิริยาเท่านั้นที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติได้ตรัสรู้ แล้วก็ปฏิเสธทางอื่น โดยเอาการบำเพ็ญทุกรกิริยาไปเชื่อมโยงกับการตรัสรู้ว่าบุคคลผู้ตรัสรู้จะมีได้ เพราะการบำเพ็ญ ทุกรกิริยา ถ้าไม่บำเพ็ญทุกรกิริยาก็ไม่ตรัสรู้ เมื่อพระพุทธเจ้าเปลี่ยนจากทุกรกิริยามาบำเพ็ญเพียรทางจิต ท่านก็หมดความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แล้วจึงได้หนีไป แต่ท่านที่บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว จะละความยึดถือ ด้วยอำนาจศีลวัตร ด้วยข้อปฏิบัติต่างๆ ที่เชื่อว่าขลัง เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ ออกไปจากจิตใจได้อย่างสิ้นเชิง 2. พระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามีที่แปลว่าผู้มาสู่โลกนี้อีกครั้ง ท่านสามารถทำกิเลสกองใหญ่คือราคะ ความกำหนดยินดีในวัตถุกามทั้งหลาย โทสะ ความไม่พอใจ ไม่ชอบใจ ความประทุษร้าย และโมหะความหลง ไม่รู้จริงให้เจือจางออกไปจากจิตใจ มากกว่าที่พระโสดาบันได้เคยทำให้เจือจางมาแล้ว 3. พระอนาคามี แปลว่า ผู้ไม่กลับมาสู่โลกนี้อีกต่อไป หรือ หลังจากที่ท่านทำการละกิริยาไปแล้ว จะบังเกิดในพรหมโลก ชั้นสุทธาวาส5ชั้น คือ อวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี อากนิฏฐา เพราะความแก่กล้าแห่งอินทรีย์ทั้ง5ประการ พระอนาคามีนั้นได้ละสังโยชน์ คือเครื่องผูกใจสัตว์เพิ่มขึ้นอีก2ประการ ซึ่งเป็นการละได้อย่างเด็ดขาดจริงๆ นั้นก็คือ 3.1 กามราคะ ได้แก่จิตที่กำหนัด ด้วยอำนาจความยินดี ความเพลิดเพลิน ในวัตถุกามทั้งหลาย คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ 3.2 ปฏิฆะ ความหงุดหงิด ความไม่พอใจ ความไม่ชอบใจในสิ่งที่ตนเห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู สูดดมด้วยจมูก ลิ้มด้วยลิ้น ถูกต้องด้วยกาย แม้แต่นึกด้วยใจ ท่านละได้เด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหาร คือไม่เกิดกำเริบขึ้นในใจท่านอีกต่อไป แต่ถึงอย่างนั้น พระอริยบุคคลทั้งสามประการนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นเสขะ เพราะยังต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อขจัดสังโยชน์ที่ยังละไม่ได้ และทำให้สมบูรณ์ในปัญญาอย่างเต็มที่ เพราะถึงชั้นนี้ศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ แต่ปัญญายังต้องเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นพระเสขะ 2. พระอเสขะ พระผู้ไม่ต้องศึกษา คือพระอริยบุคคลระดับสูงสุด ได้แก่ พระอรหันต์ ความเป็นพระอรหันต์นั้นเกิดขึ้นจากการทำศีลให้สมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ และปัญญาก็ต้องสมบูรณ์เต็มที่ ศีล สมาธิ ปัญญาเหล่านี้หล่อหลอมกันเข้า ก่อให้เกิดญาณที่เรียกว่า สัมมาญาณะ คือความรู้ในทางที่ชอบ เมื่อความรู้บังเกิดขึ้นแล้ว ก็ทำหน้าที่ขจัดสังโยชน์อีก5ประการให้หมดไปจากจิตใจของท่านคือ 1. รูปราคะ ความกำหนัดยินดีในรูปธรรมต่างๆ ได้แก่ความกำหนัดยินดีในสิ่งที่เห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู สูดดมด้วยจมูก ลิ้มด้วยลิ้น ถูกต้องด้วยกาย ซึ่งมีความประณีตลงไป และที่สำคัญก็คือ ความติดอยู่ในรูปฌาน ที่ทำให้จิตใจมีความสงบ ประณีตกว่าสามัญชน ท่านละความยินดีในรูปฌานลงไปได้ 2. อรูปราคะ คือ ละความกำหนัดยินดีในสิ่งที่เป็นนามธรรม เช่น เป็นความสุข ความอิ่มเอิบใจ ความสงบ จนถึงอรูปฌาน ซึ่งเป็นฌานระดับสูงในชั้นของโลกิยธรรม 3. มานะ คือความถือตัวตามปกติ พวกกิเลสเหล่านี้ก็เจือจางแล้วโดยลำดับ แต่มาละได้เด็ดขาดในระดับอรหันตมรรค ทำหน้าที่ตัดมานะ ความถือตัวว่าเลิศกว่าเขา เสมอเขาหรือดีกว่าเขา และพร้อมที่จะกระจายตัวเอง ออกไปโดยอาศัยทรัพย์บ้าง ยศบ้าง ตำแหน่งหน้าที่การงานบ้าง วงตระกูลบ้าง ก่อให้เกิดความดูถูกดูหมิ่นบุคคลอื่น พระอริยบุคคลระดับนี้ละได้อย่างเด็ดขาด 4. อุทธัจจะ คือ ความฟุ้งซ่านของจิต จิตของท่านมีความสงบอย่างแท้จริง ไม่ถูกโยกคลอนให้สั่นไหว ด้วยอำนาจของอารมณ์ ที่มากระทบจากภายนอกและไม่มีกิเลส ซึ่งทำให้จิตใจเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายใน ใจของท่านจึงมีความสงบปราศจากความฟุ้งซ่านแห่งใจ 5. อวิชชา คือความไม่รู้ในอริยสัจทั้งสี่ประการเป็นต้น ซึ่งเมื่อญาณคือความรู้ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ก็ได้ทำหน้าที่ขจัดความไม่รู้เหล่านี้ให้หมดไป เมื่อวิชาเกิดขึ้น อวิชชาก็ดับในแต่ละจุด ญาณคือความรู้ที่บังเกิดขึ้นนี้ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงภายในจิตของพระอรหันต์ให้เกิดขึ้นโดยลำดับ และเมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วท่านก็เกิดความรู้ จิตใจของท่านหลุดพ้นโดยไม่กำเริบอีกต่อไป ชาติ คือ ความเกิดในภพต่อไปก็ไม่มี การประพฤติปฏิบัติเพื่อละกิเลส เพื่อเพิ่มพูนธรรมะก็จบสิ้น กิจอื่นในลักษณะเดียวกันก็ไม่มีอีกต่อไป ชีวิตของพระอริยบุคคลระดับอรหันต์ จึงเป็นชีวิตที่อยู่เพื่อโลก เพื่อกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลก เพื่อความสุขแก่ชาวโลก เพื่อเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อชาวโลก พระอรหันต์จึงเป็นอุดมบุคคลที่สูงสุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเทวโลก มารโลก มนุษยโลก หรือพรหมโลกก็ตาม เพราะท่านเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยปัญญา ความบริสุทธิ์ และความกรุณาอย่างแท้จริง เนื่องจากกิจต่างๆ ส่วนตัวของท่านที่จะทำเพื่อความละและการบำเพ็ญได้หมดไป ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นอเสขะ คือพระผู้ไม่ต้องศึกษาอีกต่อไป